สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคย ใน random random นะจ๊ะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า คนที่คุณคิดว่าเขาหมดใจไปแล้วอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนกับว่าเออมันห่างกัน อ่ะ ไปแรกมาเลย เออหล่นมาเอง คือมันห่างกันเงียบหายหรือว่าไม่ action อะไรไม่บอกความรู้สึกเงียบอะไรเงี้ยนิ่งๆอะไรเงี้ยเนาะ คนที่คุณคิดว่าเขาหมดใจไปแล้ว เขารู้สึกอย่างไร เนาะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ในตอนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็ยังเหมือนเดิมนะแม่หมอมองว่า อือฮึ เหมือนเดิม เหมือนเดิมอยู่แหละ <laughs> เหมือนเดิมอยู่แหละ อ่ะเหมือนเดิมยังรัก และคิดถึงคุณเหมือนเดิมเฝ้ารอคอยนะ แต่อาจจะอยู่ ห่างไกลกันนะเงียบกันไปไม่บอกความรู้สึกอะไรแบบนี้นะ คุณยังเป็นความสุขให้กับเขาอยู่ เขายังเฝ้าส่องคุณอยู่ รอคอยคุณอยู่ คุณยังเป็นตัวจริงที่อยู่ในใจเขาอยู่นะ คุณยังเป็นคนที่เลิศเลอ perfect สำหรับเขาอยู่ คุณยังเป็นความรู้สึกที่ดีๆให้กับเขาอยู่ เขาอยาก action กับคุณนะ อยากเริ่มต้นใหม่ ถ้าเกิดเงียบกันไปเนี่ยคืออยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะ แต่ว่าคุณคิดว่าเขาหมดใจแล้วไม่ใช่ <coughs> ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด คุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่นะจ๊ะ คุณยังเป็นตัวจริงที่อยู่ในใจเขานะ อยู่ในใจนะคุณ เขาไม่ได้ action อะไร ไม่บอก ไม่บอกใครทั้งนั้น เขาเครียดมาก นอนไม่หลับในบางคืนนะจ๊ะ เออ เครียดมาก นอนไม่หลับในบางคืน เขาเครียดเรื่องที่คุณก็ คุณเองก็เงียบกับเขาเหมือนกัน เงียบมาเงียบกลับไม่โกง อีโก้มาอีโก้กลับเช่นกัน อะไรประมาณนี้นะ เออ แต่ว่าเขาก็ส่องคุณอยู่ ส่อง ส่องหนักมากด้วย ช่วงนี้หมายถึงว่าเขาก็คิดว่าคุณหมดใจเหมือนกัน เหมือนกันกับที่คุณคิดว่าเขาหมดใจนะ เขาก็คิดว่าคุณหมดใจเหมือนกัน เขาเข้ามาส่องคุณนะ แต่ส่องแบบเงียบๆ บางท่านนะ เอา บางท่านเอา ไอจีอื่นมาส่อง ถ้า ถ้าเกิดคุณเปิดสถานะนะ อืม เอา ไอจี อื่นมาส่อง เพราะว่าไม่อยากให้คุณรู้ ไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขายังรักคุณอยู่ เขาไม่ได้หมดใจ เขายังรักคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่ ตลอดเวลา จริงแท้แน่ถูเขาไม่ได้หมดใจค่ะนะเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่เสมอเพียงแต่ว่าต่างคนก็ต่างเงียบไม่ใช่แต่เขาเงียบหรอกนะเขาคุณก็เงียบเหมือนกันนะคะคุณก็ไม่ action อะไรอ่ะไม่ action มาก็ไม่ action ตอบไม่ action กลับเออโฟกัสที่ภาระหน้าที่ของตัวเองเขาก็โฟกัสที่ภาระหน้าที่ของเขาแต่มีการส่องอยู่ตลอดนะส่องหรือถ้าท่านใดที่บล็อกกันไปแล้วส่องกันไม่ได้ก็เขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดนี่ไงมีความที่อยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณนะยังรักและคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าคุณหมดใจจากเขาหรือเปล่าเขาก็มีความอยากรู้นะว่าคุณหมดใจกับเขาอยู่หรือเปล่าเขาไม่มั่นใจว่าคุณยังรักและคิดถึงเขาไหมหมดใจจากเขาแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวเขานะส่องคุณเนี่ยส่องตลอดยังคิดถึงยังรักอยู่ตลอดโอ้ตอนนี้นะแบบว่าเขาไม่เขา no สน no care คนอื่นเลยอะนะเขาแบบคิดถึงแต่เรื่องของคุณอ่ามาดูฟังใจมาดูฟังใจกันเช่นเคยนะฟังใจซิว่าคนที่คุณคิดว่าเขาหมดใจเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะจ๊ะเขากำลังคิดหาทางอยู่ว่าเขาจะทำยังไงดีนะเนี่ยเขาควรจะ action แต่ว่าเขาก็รอสัญญาณจากคุณอยู่รอเวลารอเวลาอย่างเหงาเหงาส่องอย่างเงียบเงียบเหงาเหงาเหงามากคิดถึงมากอยากกอดคุณมากๆอยากแสดงความรู้สึกเวลามีปัญหาหรือมีอาการเจ็บป่วยใดๆก็อยากที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างคุณคือคนที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆเขาส่องคุณตลอดในบางรายก็อาจจะเป็นในกลุ่มเดียวกันก๊วนเดียวกันสายงานเดียวกันหรืออะไรต่างๆที่สามารถเห็นกันได้เสียงหัวใจเขาคือคุณเขารักคุณค่ะยังรักอยู่นะคุณคิดว่าเขาหมดใจไม่ใช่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 อ่ะแล้วถ้าเกิดยังไม่หมดใจจะ action อย่างไรจ๊ะดูซิไพ่เอ่อ Romance Angel จะมาบอกว่าอ่ะถ้ายังไม่หมดใจจะมีการ action ไหมอ่ะต่อไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรอ่ะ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  <laughs> ในค่ะมาดูกัน Very soon เร็วๆนี้ Stay optimistic about your love life นะ คุณจะได้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณนะ separation ถึงแม้จะอยู่กับคนละทิศคนละแดนก็ตามนะ Let your friends help you เอ่อ Let your friend help you ก็จะมีคนชักนำความรักของคุณให้กลับมาเจอกันอีก Love yourself first นะ แต่ว่าก็ไม่ได้สมหวังอะไรมากนัก ก็คือได้รับรู้ข่าวสารได้รับรู้ รู้ รู้ว่ายังรักและคิดถึงกันอยู่ รู้ว่าเขายังไม่หมดใจนั่นเองนะ อ่า เลลิกุยเฟล็กโต เลลิกุยเฟล็กโต อืม มันเหมือนกับว่ามันมีความน่าจะมีพลังงานดึงดูดให้คิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามัน มัน มันก็อย่างว่าแหละ มันเหมือนเป็นเส้นขนานน่ะ มีความแตกต่างกันมากเกินไป มันบรรจบกันไม่ได้ แต่รักกัน คิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา มีพลังงานดึงดูดมากๆนะคะ Liquid Quiz Quex Facto นั่นแหละ ก็คือแบบมีอะไรที่สื่อสารถึงกันได้นะ มีจิตวิญญาณที่ผูกพันสื่อสารถึงกันได้ แต่ว่า อ่า ความเป็นจริงก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ มันคนละ อาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนาความแตกต่าง แตกต่างทุกอย่างอะนะคะ อือฮึ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะคะ ด้วยไพ่ Love Message นะ ระหว่างเราคือความผูกพันทางจิตวิญญาณนี่ไงโว้ใบแรกเลยออกมา Between us is the soul connection เห็นไหมนะ ระหว่างเราคือความผูกพันทางจิตวิญญาณคุณ อืม ฉันอยู่ที่นี่นะ ถ้าคุณต้องการฉัน ว้าว I am here if you need me โอ้หยิบมาสองใบก็เอานะ I love you and always will ฉันจะรักคุณนะ แล้วก็จะรักตลอดไป I will still love you even though I won't get anything in return ฉันจะยังคงรักคุณถึงแม้ จะไม่ได้อะไรตอบแทนก็ตาม ว้าว มีความน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะเนี่ย เออ I could see loving care in those eyes of yours นะ ฉันก็พบความห่วงใยในสายตาคู่นั้นของคุณอยู่ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้ไม่ได้แสดงออกเช่นกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็จบไปใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี